俺も出よう。これが大光の極意。
気をつけましょう。蹂躙の力で。あっ、横島を取り払え。
俺も出よう。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำทีมของ jinhsi สำหรับคนที่งบน้อยแล้วก็ขาดทรัพยากรนะครับผมนั่นก็คือทีมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เลยนะ ก็จะมี jinhsi เนาะเป็น ดี พี เอส หลักนะครับผมแล้วก็มีน้องวิลีน่านะที่ jinhsi เนี่ยจะขาดไม่ได้เลยนะครับผมในส่วนของ sub ดี พี เอส เนี่ยเราจะใช้เป็นหยวนวูนั่นเองนะครับและทุกคนสังเกตนะครับว่าหยวนวูผมเนี่ยเลเวลแค่ ยี่สิบ เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็เราแทบจะไม่จำเป็นต้องเลเวล ยี่สิบ เลยนะเพื่อนๆสามารถนำมาใช้ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยก็ยังได้นะครับทุกคนสิ่งเดียวที่ต้องใส่ให้กับยวนวูเนี่ยมีแค่ Echo เท่านั้นนะครับอาวุธก็ไม่จำเป็นเลเวลก็ไม่จำเป็น skill ก็ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับผมเลยทำให้ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครสำหรับคนที่งบน้อยหรือว่าไม่มีทรัพยากรในการปั้นตัวละครอื่นๆเอามาเล่นคู่กับ jinhsi นั่นเองนะและที่สำคัญเลยคือตัวละครนี้เก็บเกจให้กับ jinhsi ได้โหดมากๆนะครับทุกคนตัวละครอย่างยวนวูเนี่ยเราแทบจะไม่จำเป็นต้องเอามาทำ damage หรือว่าเอามา buff อะไรเลยนะครับแค่ช่วยให้ jinhsi สามารถเก็บเกจได้เร็วๆแล้วก็เก็บเกจได้เยอะแค่นั้นก็พอแล้วนะครับและก็ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู rotation ของทีมนี้ด้วยนะว่าเราจะใช้ rotation ในการเล่นเนี่ยแบบไหนนะครับผมมาแล้ว Wuthering Waves กับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ Line Richman Shop ได้เลย และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ Line Richman Shop เติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นโอเค ก่อนอื่นเลยเรามาดูstatus ของตัวละครกันก่อนนะครับ jinhsi ของผมเนี่ยก็ยังไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับทุกคน Energy Regen ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เนาะจริงๆแล้ว ถ้าจะดีที่สุดเลยก็คือเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนแต่ว่ามันก็ค่อนข้างทำยากเนาะถ้าทำได้จะดีมากแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ cri rate ก็สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็จะดีส่วน cri damage ก็ขอให้เป็น สองร้อย บวกบวกละกันนะครับส่วน status อื่นๆของผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ไม่ได้มีของเยอะมากเท่าไหร่นะส่วนอาวุธเนี่ยผมใช้เป็นอาวุธประจำตัวนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆไม่มีอาวุธประจำตัวจริงๆเนี่ยก็ใช้เป็นอาวุธของจี้หยานก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นอาวุธจากกล่องฟรีเลเวล สี่สิบห้า ก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่า damage ของ jinhsi เนี่ยจะหายไปเยอะมากเลยนะดีที่สุดยังไงก็เป็นประจำตัวนะครับผมซึ่งประจำตัวของผมเนี่ยอยู่ที่เลเวล แปดสิบ นะครับในส่วนของ Echo นะครับทุกคนก็จูเอเนี่ยคือดีที่สุดแล้ว แล้วก็คอร์สสามเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็น damage ธาตุหนึ่งตัว แล้วก็ เอ ที เค อีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้หลายๆเว็บเขาก็ลอง test กันมาดูแล้วนะ damage ธาตุบวกกับ เอ ที เค เนี่ยจะทำ damage ได้ดีกว่าใช้ damage ธาตุสองตัวนะครับทุกคนแต่ว่าจะทำได้ดีกว่าไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับต่างกันประมาณ สอง ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้แหละนะครับคือมันไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะแต่ถ้าใครสนใจในเรื่องของตัวเลขเนี่ยเราก็ใช้เป็นหนึ่ง damage ธาตุแล้วก็หนึ่ง เอ ที เค นะครับคอร์สหนึ่งเนี่ยเราก็ใช้เป็น เอ ที เค นั่นเองเนาะในส่วนของ level skill เนี่ยผมอัพมาค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยแล้วก็ดาวเนี่ยของผมเป็นศูนย์ดาวนะทีนี้มาดูของน้องเวลีน่ากันก่อนนะครับเวลีน่าของผมจะอยู่ที่ศูนย์ดาวนะครับทุกคนถ้าได้น้องเป็นสองดาวเนี่ยจะเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะการอัพ skill ของผมก็อัพประมาณนี้นะครับยังไม่ได้อัพเยอะมากเท่าไหร่ในส่วนของ Echo นะครับก็ใช้เป็น Set Heal นะครับผมแล้วก็ใช้เป็น Energy Regen สองตัวนะคอร์สสามคอร์สหนึ่งก็ใช้เป็น Attack นะครับอาวุธผมก็จะใช้เป็น Volition นะครับทุกคนเพราะว่าเขาให้ Energy Regen ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่เลเวลเจ็ดสิบซึ่งค่า status โดยรวมของ เวลีน่าของผมเนี่ยก็จะมี Energy Regen อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เน้นไปที่ Energy Regen ซะส่วนใหญ่นะครับคือถ้าทำได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยจะดีมากๆนะครับแต่ถ้าจะเอาง่ายจริงๆเนี่ยก็ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะดีที่สุดนะครับผมทีนี้มาดูหยวนหวูกันบ้างนะครับอันนี้คือ status ของหยวนหวูนะหลักๆเลยที่เราต้องโฟกัสนะครับผมมีแค่อย่างเดียวก็คือ Energy Regen นะครับทำให้ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะดีสุดเนี่ยก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหมือนกันกับเวลีน่าเลยนะครับทุกคนเพราะว่าหยวนหวูเนี่ยเราไม่ได้เอามาทำ damage อยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้เอามา buff อะไรอยู่แล้วนะครับหลักๆเลยเราจะเอามาแปะ skill นะครับผมเพื่อเก็บเกจช่วย jinhsi แค่นั้นนะครับการที่มี Energy Regen เยอะๆเนี่ยจะดีที่สุดนะครับผมส่วนที่เหลืออยากจะดันไปที่ค่าไหนก็ตามสะดวกเลยนะครับผมในส่วนของอาวุธเนี่ยผมใช้เป็น Hollow นะครับเพราะว่าอันนี้ผมอัพมาตั้งแต่วันแรกๆที่เกมเปิดเลยนะมันได้ค่าสถานะผมก็เลยใช้เป็นอันนี้นะครับแต่ว่าจริงๆหยวนหวูเนี่ยถ้าจะให้แนะนำก็แนะนำว่าใช้เป็น Amity Accord อันนี้ดีกว่านะครับทุกคนหรือถ้าเพื่อนๆจะเล่นเป็นอีกสายหนึ่งนะครับคืออันนี้เนี่ยผมก็เห็นมาในกลุ่มนะก็คือเขาจะเล่นเป็นอาวุธ heal นะครับทุกคนก็ Originite Type สี่นะครับซึ่งอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะทำให้เรา heal เลือดได้นะครับแต่ว่าอาจจะ heal ได้ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆจะเล่นหยวนหวูเป็นสาย heal เนี่ยเพื่อนๆก็เปลี่ยนเวลีน่าแล้วก็ใส่เป็นเซต Moonlight ก็ได้นะครับอันนี้เห็นในกลุ่มนะแต่ว่าผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันไม่รู้ว่ามันดีแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมทีนี้ในส่วนของ Echo นะครับแน่นอนว่า Sub ดี พี เอส เนี่ยเราก็ใส่เป็นเซต Moonlight เนาะอันนี้ถ้าเราเล่นแบบปกติพื้นฐานนะครับไม่ได้ลองเซตใหม่ๆหรือว่าเซตแปลกๆนะครับก็ใช้เป็นเซต Moonlight นี่แหละดันค่า Energy Regen ให้ได้เยอะๆนะครับคอร์สสามเนี่ยผมก็ใส่เป็น Energy Regen ทั้งสองตัวเลยนะครับผมแล้วก็คอร์สหนึ่งเป็น เอ ที เค นะครับแต่ว่าจริงๆหยวนหวูต้องใส่เป็น Def นะยิ่งค่า Def สูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับทุกคนแต่ว่าผมไม่ได้อยากไปปั้นตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็เลยเอาตัวอื่นๆที่ผมใส่ให้กับยินลินก่อนหน้านี้เนี่ยย้ายมาใส่ให้กับหยวนหวูแทนนั่นเอง skill ผมก็ยังไม่ได้อัพเลยแม้แต่อันเดียวนะครับก็ยังเป็นเลเวลหนึ่งทุกอันนะดาวเนี่ยจะอยู่ที่หกดาวนะครับทุกคนอันนี้คือความเกลือนะก็เลยได้หยวนหวูหกดาวมานั่นเองเนาะและก็เลเวลนะครับอย่างที่บอกไปว่าแค่เลเวลหนึ่งก็เล่นได้แล้วนะครับผมแต่ว่าผมอัพขึ้นมานิดนึงนะก็ให้เป็นเลเวลยี่สิบนะครับผม โอเค ทีนี้ก่อนที่ผมจะพาทุกคนเอาทีมนี้ไปลงหอคอยเลเวลร้อยนะครับเรามาดู rotation กันก่อนเบื้องต้นเนาะเพื่อนๆจะได้แบบว่าดูเข้าใจนะเวลาที่ผมเล่นนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมสอน rotation ของ jinhsi ไปเนาะมี สาม แบบด้วยกันนะครับอันนี้เนี่ยใครที่ดูมาก่อนหน้านี้มาดูคลิปนี้จะเข้าใจมากขึ้นนะครับแต่ว่า rotation ของทีมนี้เนี่ยจะไม่มีในคลิปที่แล้วนะครับผมคือทีมนี้ผมก็จะเล่นเป็นอีก rotation หนึ่งนะครับทุกคนแต่การเล่นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกัน โดยเราจะเริ่มกันที่ jinhsi ก่อนเป็นตัวแรกนะครับเปิดด้วย Echo Skill นะครับผมแล้วก็โจมตีปกติไปก่อน สี่ ครั้งเพื่อให้เข้าสู่ร่างมังกรได้แล้วก็กดใช้ skill E สอง ครั้ง และเราจะไม่โจมตีต่อนะ เราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นหยวนหวูเป็นตัวที่สองนะครับจากนั้นหยวนหวูเนี่ยก็จะกดใช้ ulti แล้วก็กดใช้ skill E นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นน้องเวลีน่าทันทีเลยนะ น้องเวลีน่าเนี่ยเราก็จะโจมตีปกติไป สาม ครั้งนะครับผมแล้วก็กด ulti และ skill E skill Q นะครับแล้วเราก็จะเปลี่ยนมาที่ jinhsi ทันที โดยที่น้องเวลีน่าเนี่ยเรายังไม่ต้องสนใจนะว่าเกจคอนเซโตเนี่ยจะเต็มหรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการ set up นะครับเรายังจะไม่ได้ burst damage เนาะซึ่งถ้าเพื่อนๆวนแบบเมื่อกี้ค่อนข้างเร็วนะครับพอเราวนกลับมาที่ jinhsi เนี่ย jinhsi จะโจมตีปกติได้อีก สี่ ครั้งและสามารถฉีดได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ กดใช้ skill E ไป สอง ครั้งมาที่หยวนวูสมมติว่า ulti skill E มาที่เวลีน่าหนึ่ง สอง สาม ulti skill E Q กลับมาที่น้อง jinhsi โจมตีปกติไปอีก สี่ ครั้งนะครับเราจะสามารถฉีดมังกรได้อีกทีหนึ่งเนาะอันนี้เป็นการ set up ของรอบแรกนะครับคือใครดูคลิปที่แล้วมาจะเข้าใจนะครับแต่ว่าใครที่เพิ่งมาดูเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพอไปเล่นจริงจะเห็นภาพเองนะครับทุกคนทีนี้พอเรามาจบที่ jinhsi นะครับและเราใช้มังกรฉีดไปนะครับผมเราก็จะสลับมาที่หยวนหวูนะครับผมจากนั้นหยวนหวูเนี่ยก็จะกดใช้ skill E ทีนึงนะครับผมแล้วก็โจมตีปกติหรือเพื่อนๆจะกดชาร์จกดอะไรไปก็ได้สักนิดนึงนะครับผมเพื่อเก็บเกจคอนเซโตตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับให้ได้สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะจากนั้นเราก็จะสลับมาที่น้องเวลีน่าต่อนะครับน้องเวลีน่าเนี่ยเราก็จะโจมตีไปสักระยะหนึ่งนะครับผมแล้วก็เก็บเกจให้เต็มนะพอเกจน้องเวลีน่าเต็มเนี่ยเราก็จะเปิด intro ของ jinhsi ได้นะครับผมจากนั้นเราก็เข้าสู่ร่างมังกรได้เลยเนาะโดยการเปิด Echo ก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้ skill E สอง ครั้งโจมตีปกติไป สี่ ครั้งแล้วก็กดฉีดไปอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับถ้ามี ulti ก็กดใช้ ulti ก่อนนะครับผมแล้วค่อยกดฉีดนั่นเองเนาะทีนี้นะครับเราก็จะวนกลับมาที่หยวนวูอีกนะครับผมแล้วก็กลับมาที่น้องเวลีน่านะแต่ว่าพอวนมาที่น้องเวลีน่าในรอบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้วนกลับมาที่ jinhsi ต่อนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเวลีน่าเราเพิ่งกดใช้ intro skill มาที่ jinhsi ถูกไหมทุกคนอ่ะอันนี้เพื่อนๆลองจินตนาการตามไปก่อนนะครับอ่ะเมื่อกี้เราใช้เวลีน่าเนาะเก็บเกจเต็มแล้วก็มาที่ jinhsi นะครับซึ่งพอเรามาเวลีน่าในรอบนี้เนี่ยคอนเซโตตัวนี้น้องจะหายหมดเลยนะครับทำให้ในรอบนี้เราจะใช้เวลีน่าเก็บเกจไปก่อนสักเล็กน้อยให้ได้สักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับทุกคนจากนั้นเราก็จะวนกลับมาที่หยวนหวูนะครับซึ่งหยวนหวูก่อนหน้านี้เนี่ยจากที่เราเก็บเกจมานะครับหยวนหวูจะมีเกจอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ในรอบนี้เราก็จะใช้สกิล E หรือว่าโจมตีปกติธรรมดาไปก่อนหรือว่ากดใช้ ulti ไปก่อนก็ได้นะครับให้เกจของหยวนหวูเนี่ยเต็มนะครับพอเกจหยวนหวูเต็มนะครับเราก็จะกดใช้ Echo แล้วก็สลับมาที่ jinhsi นั่นเองนะครับ jinhsi ก็จะสามารถเข้าสู่ร่างมังกรได้อีกทีนึงแล้วเราก็โจมตีปกติไปสี่ครั้งแล้วก็ได้ฉีดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับโดยที่เกจของ jinhsi เนี่ยก็จะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เราจะวนกลับมาใช้ jinhsi ได้อีกทีหนึ่งนั่นเองเนาะพอเราเล่น jinhsi เสร็จแล้วนะครับเราก็จะย้อนกลับไปที่ combo แรกเลยนะครับเราก็จะวนกลับมาที่หยวนหวูนะครับมาที่เวลีน่านะครับเวลีน่าเสร็จปุ๊บเก็บเกจให้เต็มก็มาที่ jinhsi นะครับมาที่หยวนหวูนะครับมาที่เวลีน่าพอเวลีน่าน้องเกจหมดนะครับเราก็เก็บสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะย้อนกลับมาที่หยวนหวูกลับมาที่ jinhsi jinhsi ใช้ skill อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาที่หยวนหวูอีกทีนึงแล้วก็มาที่เวลีน่านะครับเวลีน่าเก็บเกจให้เต็มก็จะมาที่ jinhsi อีกประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือผมพูดวนๆให้ฟังนะเผื่อเพื่อนๆจะนึกภาพตามออกนะครับทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนึกภาพตามไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันนะครับว่าพอเล่นสถานการณ์จริงเนี่ยจะเป็นยังไงนะซึ่งผมก็จะลงหอกลางไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นมอนเลเวลร้อยเนาะก็ลงที่ดันแรกไปก่อนนะครับผมทีมที่เราจะใช้ในการเล่นเนี่ยก็จะเป็นทีมหยวนหวูนี่แหละนะหยวนหวูเลเวลยี่สิบนะครับผมโอเคพอเราเข้าหอมานะครับก็เปิดด้วย Echo ไปก่อนแล้วก็โจมตีปกติไปสี่ครั้งนะครับจากนั้นก็กดใช้สกิล E สองรอบนะครับสลับมาที่หยวนหวู ulti แล้วก็สกิล E นะครับและรีบสลับไปที่เวลีน่าทันทีเวลีน่าโจมตีปกติสามครั้ง ulti และก็สกิล E และสกิล Q และสลับมาที่ jinhsi นะครับเราโจมตีปกติไปสี่ครั้ง jinhsi จะฉีดได้ทีนึงเนาะจากนั้นก็สลับมาที่หยวนหวูนะครับสกิล E และโจมตีปกติไปนะให้ได้เกจมาสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราค่อยสลับมาที่น้องเวลีน่านะครับทีนี้เนี่ยเวลีน่าเราก็เก็บเกจให้เต็มไปเลยนะครับเพื่อที่จะเปิด intro skill ของ jinhsi นะครับพอสลับมาที่ jinhsi เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะแปลงร่างเป็นมังกรได้เนาะเราก็เปิดด้วย Echo แล้วก็สกิล E ไปสองครั้งจากนั้นโจมตีปกติไปสี่ครั้งก่อนนะครับผมให้สกิลฉีดเนี่ยโผล่ขึ้นมาก่อนนะแล้วเราค่อยกดใช้ ulti นะครับพอเรากดใช้ ulti เสร็จแล้วนะครับเราก็ต่อด้วยสกิล E ตามไปเลยนะครับผมเพื่อฉีดอีกทีนึงจากนั้นเราก็จะสลับมาที่หยวนหวูนะครับผมและเราก็จะเปิดสกิล E ไปทีนึงเนาะแล้วก็โจมตีปกติไปนะถ้าเพื่อนๆเล่นถูกเนี่ยหยวนหวูควรจะมีเกจอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าผมก็อาจจะเล่นงงๆเลยก็กดพลาดไปบ้างนะครับทุกคนอันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะก็แก้ตามสถานการณ์จริงไปนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยหยวนหวูก็จะ ulti cooldown มาพอดีนะครับซึ่งผมก็จะกดใช้ ulti ไปด้วยนะเพื่อได้เกจมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นเราก็จะสลับไปที่น้องเวลีน่านะครับผมซึ่งน้องเวลีน่าเนี่ยเกจหมดแล้วนะครับผมเราก็เลยจะทำการโจมตีปกติไปก่อนสามครั้งแล้วก็กดใช้สกิล E และสกิล Q นะครับจากนั้นเราก็จะย้อนกลับมาที่ หยวนวูอีกเหมือนเดิมนะครับผมจากเดิมที่มีเกจอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะรอบนี้เราก็จะเก็บเกจให้เต็มนะครับซึ่งจะกดใช้ skill E ก่อนหรือว่าจะทำยังไงก็ได้นะครับทุกคนขอแค่ให้เกจเต็มก็พอเนาะตาม step ของเพื่อนๆเลยพอเกจเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะกดใช้ Echo แล้วก็รีบสับมาที่ jinhsi ทันทีนะครับสังเกตนะครับว่า jinhsi เนี่ยจะได้เกจเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเนาะแล้วก็ในระหว่างนี้นะครับเราเข้าสู่ร่างมังกรนะครับผมกดใช้ skill E ไปสองครั้งอย่างเงี้ยเกจก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมครับทุกคนซึ่งกว่าที่เราจะกดฉีดได้อีกทีนึงเนี่ยเกจตรงนี้ก็น่าจะเกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมซึ่งมันก็จะทำให้ skill E ของ jinhsi ของเราเนี่ยแรงมากขึ้นนะครับหลังจากที่เราโจมตีปกติไปสี่ครั้งแล้วเนาะเราก็กดฉีดได้ก็ฉีดไปเลยนะครับผมฉีดเสร็จแล้วแล้วก็จะวนกลับมาที่หยวนวูอีกทีนึงนะครับผมแล้วเราก็กดใช้ skill E นะครับโจมตีปกติไปสัก สองสาม ครั้งนะครับหรือจะมากกว่านั้นก็ได้ตามแต่เพื่อนๆนะครับแล้วเราก็วนกลับมาที่น้องเวลีน่าซึ่งน้องเวลีน่ารอบนี้เนี่ยก็น่าจะสามารถเก็บเกจเต็มได้แล้วนะครับ ulti ก็ cooldown มาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็กดใช้ ulti ไปเลยเนาะเพื่อให้เกจเต็มได้เร็วนะครับจากนั้นพอเกจเต็มเสร็จแล้วนะครับกดใช้ Echo ก่อนนะถ้ากดได้ถ้ากดใช้ Echo ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทีนี้เราก็จะ intro skill เอา jinhsi เข้ามานะครับผมแล้วเราก็กดใช้ skill E ไปสองครั้งเนาะถ้า Echo ใช้ได้ก็กดใช้ Echo ก่อนนะครับผมจากนั้นก็โจมตีปกติไปอีกสี่ครั้งเนาะเพื่อให้เราสามารถฉีดได้นะครับก็ฉีดไปอีกทีนึงพอฉีดเสร็จแล้วก็วนกลับมาที่หยวนหวูอีกเหมือนเดิมนะครับทุกคนซึ่งรอบนี้เนี่ย ulti ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เก็บเกจไปให้เกินสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เก็บให้ได้เยอะๆนั่นแหละนะอ่าแล้วก็เก็บเกจไปเรื่อยๆนะครับวนกลับมาที่น้องเวลีน่าน้องเวลีน่าเนี่ยเมื่อกี้เราเพิ่งเปิด intro ให้ jinhsi ไปเนาะเกจน้องเวลีน่าก็เลยจะหมดนะครับแล้วก็จะใช้ skill E ไปก่อนแล้วก็โจมตีปกติไปสักแบบ สามสี่ ครั้งอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนเพื่อให้ได้เกจมาระดับหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็กด Echo นะแต่เมื่อกี้ผมลืมกดนะครับทุกคนจากนั้นเนี่ยเราก็จะสลับมาที่หยวนหวูนะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าเพื่อนๆเล่นถูกอย่างที่บอกไปหยวนหวูควรจะมีเกจอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าผมกดเร็วเกินไปนะลืมเก็บเกจอะไรอย่างงี้เกจมันก็เลยจะค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับผมถ้าเกิดว่าเล่นถูกเนี่ยเกจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเราก็จะสามารถกดใช้ skill E แล้วก็โจมตีไปนิดๆหน่อยๆนะครับผมเกจหยวนหวูก็จะเต็มแล้วแต่ว่าอันนี้ของผมเกจมันน้อยนะก็เลยเสียเวลายืน fill นานไปหน่อยนะครับผมก็เลยแบบเออสลับมาเล่นน้องเวลีน่านิดนึงนะครับผมแล้วก็ไปเล่นเป็น jinhsi แทนเลยนะครับอันนี้คือผมกดผิดนะครับคือ combo ผิดไปแล้วนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแบบสับสนนะครับแล้วก็หยวนหวูมันจะเก็บช้าเกินไปนะผมก็เลยแบบใช้ step มั่วไปเลยนะครับผมด้นสดนะจังหวะนั้นแต่ว่าตามปกติแล้วนะครับผมโดยรวมเนาะถ้าเพื่อนๆเล่นถูกเนี่ยก็จะวนตามที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นั่นแหละวนแบบนั้นไปเรื่อยๆนะครับผมวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะสามารถผ่านด่านได้นั่นเองเนาะจริงๆถ้าจำได้แล้วเราก็เล่นจนชินแล้วเนี่ยมันจะง่ายไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็ในจังหวะนี้นะครับผม jinhsi ก็ฉีดไปนะ damage สุดท้ายนะครับผมก็ผ่านนะก็ได้สามดาวนะครับในหอคอยเลเวลร้อยหอกลางนะครับผมอันนี้คือหยวนหวูแค่เลเวลยี่สิบนะ damage หลักๆของเราเนี่ยจะอยู่ที่ jinhsi ซะมากกว่านะครับถ้า jinhsi up มาเยอะก็สามารถผ่านได้หมดนั่นแหละเพียงแต่ว่าการที่เราใช้หยวนหวูเข้ามา ช่วยในการเก็บเกจ jinhsi ได้เนี่ยเวลาที่ jinhsi เขาจะใช้ skill E เนาะมันจะทำให้เกจของเขาเยอะมากพอที่จะทำ damage ได้แรงนะครับทุกคนดังนั้นยวนวูเนี่ยก็เลยเป็นตัวละครที่แบบว่าเอามา sup ให้กับ jinhsi ได้ดีมากๆนะโดยที่แบบเราไม่จำเป็นต้องอัพตัวละครเลเวลเยอะอะไรเลยนะครับผมโอเคสำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะเพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้กันดูเนาะในส่วนของ rotation เนี่ยเพื่อนๆสามารถเล่นแบบอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเล่นตามนี้ก็ได้นะครับทุกคน jinhsi เนี่ยยิ่งเข้าดาวเยอะนะครับเขาก็จะมี rotation ที่แบบว่าหลากหลายมากขึ้นนะสามารถเล่นได้หลายแบบนะครับทุกคนมันไม่มีตายตัวเนาะก็อยู่ที่ว่าเราจะพลิกแพลงหรือว่าปรับใช้กันแบบไหนนะครับอันนี้ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูได้หรือถ้ามีดีกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนอันนี้ก็จะดีมากๆเลยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
日向ぼっこの時間ですよ。同心。
俺も出よう。これが大光の極意。
気をつけましょうね。
一戦。
慶州。油林の力で。あっ、横島の取り払え。
俺も出よう。
植物だって生きてるんです。
驚いたかい？